บรรยากาศสุดคึกคักค่ะ เมื่อคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจากจังหวัดฉะเชิงเทราได้ทุ่มสุดใจออกทำหน้าที่ชวนชายแมนๆมาบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยใจใสใจสบาย ตลอดทั้งวันค่ะ ก็มีชายแมนๆสนใจสมัครเข้าบวช พร้อมทั้งสอบถามข้อมูล และได้ตัดสินใจสมัครบวชทันทีค่ะ นับเป็นบรรยากาศนะคะของการทำหน้าที่ที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ส่วนผู้ปกครองและหมู่ญาติค่ะ ต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นบุตรหลานของตนเอง กรอกใบสมัครบวชค่ะ พร้อมทั้งขอขมาในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกิน โดยในขณะนี้ผู้นำบุญในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ ยังคงทำหน้าที่ชวนบวชกันอย่างแข็งขัน ซึ่งทุกท่านนะคะก็ต่างทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่ทุ่มเท เสียสละทั้งแรงกายและแรงใจ ลุยทำหน้าที่กันอย่างไม่หวาดหวั่น เพื่อสร้างศาสนทายาทสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นทีมงานที่ได้ร่วมกันเป็นหนึ่งลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องทุกวันโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยค่ะนั่นก็คือทีมงานชวนบวชจังหวัดชัยภูมิ นับเป็นจังหวัดที่มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเป้าหมายเป็นหลัก นอกจากนี้ค่ะทุกท่านยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรจึงได้รวมใจเพื่อชวนชายแมนๆมาบวชเพื่อสร้างพระแท้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะโดยทีมงานนะคะก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เพื่อให้ชายแมนๆมาบวชในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ชายไทยบวชทดแทนพระคุณบิดามารดาและมหาปูชนียาจารย์ค่ะ โดยให้กระแสธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ปกคลุมทั่วผืนแผ่นดินไทยให้ประชาชนทุกหมู่บ้านทั่วประเทศได้สั่งสมบุญสร้างบารมีและที่สำคัญค่ะให้ผู้บวชได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมมีหลักในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะ